สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 769 รู้สึกพ่ายแพ้ คืนนี้เป็นค่ำคืนที่ยาวนานจริงๆ เมื่องานเลี้ยงรัชทายาทที่หรูหราชั้นยอดปิดฉากลงขอบฟ้าก็มีแสงอาทิตย์ปรากฏขึ้น อากาศหนาวเหน็บมาก ใบไม้ต้นหญ้าข้างทางล้วนแต่มีน้ำค้างเกาะอยู่บนใบ จางลั่วเฉินกับฮวงเยียนเฉินเดินตามกันไปด้วยฝีเท้าไม่ช้าไม่เร็ว คนหนึ่งหน้าคนหนึ่งหลังไปทางเมืองเซินไถ ทั้งสองต่างมีเรื่องในใจจึงนิ่งเงียบไร้คำพูด สำหรับจางลั่วเฉินแล้วหลอกคนคนหนึ่งโดยเฉพาะคนคนนั้นยังเป็นคู่หมั้นของตัวเองด้วยแล้ว จริงๆในใจของเขารู้สึกผิดมากและมีความกดดันไม่น้อยเลย ก่อนหน้านี้จางลั่วเฉินคิดมาตลอดว่าจะปิดบังเรื่องที่เขายังมีชีวิตอยู่เอาไว้นั่นก็เพราะเขาคิดแทนฮวงเยียนเฉินทั้งนั้น เพื่อไม่ให้นางตกอยู่ในสถานการณ์อันยากลำบาก ยิ่งไปกว่านั้น หากยังไม่สามารถแก้ความแค้นระหว่างเขากับเฉอเหยาได้จางลั่วเฉินก็ไม่มีความมั่นใจที่จะไปรักผู้หญิงคนอื่นได้ จริงๆเขากลัวว่าจะไปทำร้ายนางและกลัวตัวเองจะให้อนาคตกับนางไม่ได้ แต่ว่างานเลี้ยงรัชทายาทครั้งนี้ในใจของจางลั่วเฉินกลับหวั่นไหวมากและมีความคิดที่ต่างออกไปจากเดิมขึ้นมา บางทีแต่ก่อนเขาอาจจะเห็นแก่ตัวเกินไป และเอาความคิดที่ตนคิดว่าถูกไปบังคับยัดเยียดให้กับฮวงเยียนเฉิน ทำอย่างนี้จะดีกับนางจริงๆหรือ อย่างเช่น การที่จางลั่วเฉินพยายามชิงเอาตำแหน่งผู้สืบทอดจวนเซินอ๋องเขตตะวันออกให้กับนาง สำหรับฮวงเยียนเฉินแล้วถือเป็นเรื่องที่ดีจริงๆแต่ว่านางกลับต้องแบกรับความกดดันจากหลายๆด้าน และถูกลูกศิษย์สายตรงของตระกูลเฉินกดขี่และต่อต้าน หากไม่ใช่ว่านางแข็งแกร่งพอนางก็อาจจะพังลงไปแล้ว และอย่างข่าวการตายของจางลั่วเฉินสำหรับฮวงเยียนเฉินแล้วไม่ใช่การทำร้ายจิตใจนางหรือ เจ้าจะคาดหวังให้นางสามารถทำได้อย่างงดงามไร้ที่ติเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นไม่ท้อถอยไม่ได้ พูดไปแล้วนางก็เป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นเป็นผู้หญิงที่ต้องการคนเอาใจใส่และรักใคร่ บางครั้ง อาจควรลองยืนในมุมของนางและคิดดูบ้างว่าจริงๆแล้วนางต้องการอะไรกันแน่ เพราะว่าต่อให้คนเข้มแข็งขนาดไหนก็ยังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากและล้มลงได้ทั้งนั้น และข้างหน้านั้นหันเสวียใช้วิชากายก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็วราวกับเดินไปในอากาศ ฟุบ ร่างเล็กของนางกลายเป็นแสงสีขาวพุ่งเข้ามาในอ้อมอกของจางลั่วเฉิน นางเบิกตาคู่สวยกว้างและกล่าวอย่างดีใจว่า อาจารย์ที่ท่านแสดงออกมาบนเขาหนังสือยอดเยี่ยมมากจริงๆเคล็ดกระบี่ก็สูงส่งมากอัจฉริยะผู้มีพรสวรรค์ทั้งโลกคุนหลุนรวมกันยังสู้มือของท่านข้างเดียวไม่ได้เลย เด็กหญิงมีท่าทางตื่นเต้นมากแววตาของนางเต็มไปด้วยความเทิดทูนเคารพและจ้องไปที่จางลั่วเฉิน แขนเรียวยาวกอดไปที่เอวของจางลั่วเฉินแน่น แทบจะอดไม่ไหวและบอกกับทุกคนว่านางคือศิษย์เพียงคนเดียวของจางลั่วเฉิน ก่อนหน้านี้หันซีเวียอยู่ที่ด้านล่างเขาหนังสือและคอยสังเกตการต่อสู้ของจางลั่วเฉินและยอดฝีมือสำนักมารแต่ละคนอยู่ตลอดเวลานางถูกท่าทีสง่ากล้าหาญไร้พ่ายของเขาทำให้คลั่งนานแล้วโดยเฉพาะการต่อสู้ของจางลั่วเฉินกับองค์ชายสามเผ่าโลหิตอมตะ ยิ่งประทับลงไปในใจของหันซีเวียอย่างไม่อาจลบเลือนได้ทายาททั้ง9อะไร ราชาอายุน้อยทั้ง108คนอะไรมาเทียบกับอาจารย์ของนางแล้วพวกเขายังห่างอีกไกล ถึงหันซีเวียจะสูงขึ้นไม่น้อยสูงถึง1.3 เมตรแล้ว และเป็นดรุณีตัวน้อยหน้าตางดงามคนหนึ่งแล้วแต่ว่าฮวงเยียนเฉินก็ยังจำนางได้ ตอนที่ฮวงเยียนเฉินได้ยินหันเสวียเรียกหลินเย่ว่าอาจารย์ ถึงนางจะเตรียมใจไว้แล้วแต่ก็ยังรู้สึกราวกับถูกสายฟ้าฟาด ร่างทั้งร่างราวกับจะหยุดหายใจ หันเสวียเหมือนรู้สึกถึงอะไรได้ก็รีบมองมายังด้านหลังของจางลั่วเฉินทันทีดวงตากลมโตของนางจ้องไปที่ร่างของฮวงเยียนเฉิน แล้วพลันตกใจขึ้นมา รู้ดีว่าตัวเองสร้างเรื่องขึ้นแล้ว นางรู้ว่าอาจารย์ปิดบังความจริงมาตลอดไม่อยากจะให้พี่เยียนเฉินรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้นางกลับเรียกอาจารย์ต่อหน้าของพี่เยียนเฉินนี่ไม่ใช่ว่านางเปิดโปงฐานะของอาจารย์หรือ อาจารย์ข้าเมื่อกี้ข้ามองไม่เห็น หันเสวียก้มหน้าลงอย่างตำหนิตัวเอง จางลั่วเฉินกลับไม่มีท่าทีลุกลนอะไรและไม่ได้จงใจปิดบังทั้งยังไม่ได้ตำหนิหันเสวียด้วยอะไรที่ต้องเกิดสุดท้ายก็ต้องเกิดอยู่ดี เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ได้แต่ต้องเผชิญหน้าอย่างไม่ต้องกลัวอะไร จางลั่วเฉินยังไม่ได้หมุนตัวกลับมามองฮวงเยียนเฉิน ใบหน้าหล่อเหลาปรากฏรอยยิ้มบางๆเขาจูงมือหันเสวียไว้ข้างหนึ่งแล้วเดินไปทางเมืองสวนไถพร้อมถามว่า ไปฝึกฝนกลับมาทำไมไม่ไปร่วมงานเลี้ยงทายาทล่ะการฝึกฝนของเจ้าไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่3ของข้ามังกรมัจฉาแล้ว ยังมีโอกาสนั่งที่นั่งผู้ยอดเยี่ยมได้มั่นคง หัวเล็กๆของหันเสวียแอบลอบมองฮวงเยียนเฉินที่ตามมาด้านหลังแวบหนึ่งแล้วส่ายหัวพร้อมกล่าว แค่ยังอายุน้อยขนาดนี้หากว่าไปนั่งที่นั่งผู้ยอดเยี่ยมได้มั่นคงจะต้องทำให้หลายคนจับตามองแน่หากเป็นอย่างนั้นก็ต้องมีคนสืบเรื่องของข้าหากว่าพวกเขาสืบไปถึงอาจารย์จะทำอย่างไรล่ะ จางลั่วเฉินรู้สึกประหลาดใจขึ้นมาแล้วกล่าวว่า อายุเจ้ายังน้อยแค่นี้กลับคิดไปได้ไกลขนาดนั้นแล้ว ไม่เหมือนกับเด็กหญิงอายุ10 ปีเลยจริงๆวันหลังจิตใจและสติปัญญาของเจ้าคงจะจินตนาการไม่ได้เลยเห็นอย่างนี้การฝึกฝนครั้งนี้ถือว่าพอมีประโยชน์กับเจ้าอยู่บ้าง ได้ยินอาจารย์กล่าวชมหันเสวียก็รู้สึกดีใจมาก แต่ว่านางก็ยังแอบมองไปทางด้านหลังและพบว่าพี่เยียนเฉินเดินตามมาตลอดและยังคงงดงามเย็นชาเหมือนเดิม แต่ว่า ท่าทางการเดินของนางกลับราวกับกระดูกเดินได้ ใบหน้างามที่เย็นชาของนางไร้อารมณ์ใดๆมีเพียงดวงตาเท่านั้นที่มีน้ำตาไหลออกมาไม่หยุด ดูแล้วข้าคงจะสร้างเรื่องแล้ว หันเสวี่ยมองน้ำตาบนใบหน้าของพี่หญิงเยียนเฉินและกัดริมฝีปากอย่างรู้สึกไม่สบายใจ มารวานอนกับกระต่ายกลืนโคชสารกลับมาด้วยกันกับหันเสวี่ยและเดินตามมาด้านหลังสุด พวกมันทั้งสองกลับมีท่าทางโง่งมพวกมันไม่ได้รู้สึกว่าบรรยากาศแปลกไปหรืออะไรเลยกลับกันพวกมันยังคงคอยพูดคุยกันถึงเนื้อเซียนกิเลนเพลิงในงานเลี้ยงทายาทอยู่ พูดไปพูดมามุมปากของสัตว์ทั้งสองต่างก็มีน้ำลายไหลออกมา ไม่นานสามคนสองตัวก็กลับมาถึงจวนของเซียนกระบี่เสวียนจี จางลั่วเฉินไพล่มือไปด้านหลังแล้วสั่งว่า หันเสวี่ยเจ้าพามารวานอนและกระต่ายเกินพระสารไปเล่นทางนั้นก่อนอีกสักครู่อาจารย์จะมาทดสอบการฝึกฝนและผลที่ไปฝึกฝนด้านนอกมา หันเสวี่ยมารวานอนและกระต่ายกลืนโคชสารออกไปแล้วจางลั่วเฉินกับฮวงเยียนเฉินก็เดินไปทางสระบัวกลางจวน ตอนนี้เป็นเวลารุ่งอรุณ บนผิวสระบัวมีไอหมอกสีขาวหลายสายขึ้นมาทำให้ดูเลือนลางไม่ชัดเจน จางลั่วเฉินหยุดเท้าลงและมองไปยังผิวน้ำ เขาพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้สงบและกล่าวเสียงเบาว่า เจ้ารู้แล้วสินะอย่างที่เจ้าเดาไว้นั่นแหละ จางลั่วเฉินยังไม่ได้ตายไปจริงๆในจวนสร้างค่ายกลเอาไว้มากมายเพราะอย่างนี้จางลั่วเฉินจึงได้ไม่กังวลว่าเซียนคนอื่นจะมาแอบมองหรือฟังฮวงเยียนเฉินยืนอยู่ริมสระบัว รูปร่างสูงโปร่งผมยาวสีฟ้าปล่อยลงมาจรดเอว ลมเย็นสบายพัดมาทำให้กลิ่นหอมจางๆแผ่ออกมา ดวงตาของนางมีม่านน้ำปกคลุม นางกระพริบตาและจ้องชายอายุน้อยตรงหน้าที่ทั้งแปลกหน้าแต่ก็คุ้นเคย ปราณเซียนกลุ่มหนึ่งลอยออกมาไหลวนไปทั่วผิวของจางลั่วเฉิน จากนั้นรูปร่างใบหน้าบุคลิกของเขาก็ค่อยเปลี่ยนไป สุดท้ายเขาก็กลับไปเป็นใบหน้าเหลาๆมีบุคลิกนุ่มนวลเหมือนจางลั่วเฉินไม่มีผิดเพี้ยนฮวงเยียนเฉินยังคงยืนเหยียดตรงอยู่ที่เดิมร่างของนางสั่นไหวดวงตามีน้ำตาไหลลงมาไม่ขาดสาย น้ำตาของนางไหลลงไปตามรูปหน้าและตกลงไปที่พื้น เพราะอะไรฮวงเยียนเฉินกล่าวเสียงสั่นเครือ จางลั่วเฉินกล่าว ตอนแรกข้าถูกจับไปเป็นอาจารย์ที่ช่วยข้าไว้และใช้วิธีแกล้งตายช่วยให้ข้าหนีไปได้ เพราะอะไรกันแน่เพราะอะไร อารมณ์ของฮวงเยียนเฉินหวั่นไหวขึ้นเรื่อยๆหัวใจนางเจ็บปวดมากสุดท้ายก็รู้สึกเจ็บจนไม่อยากจะมีชีวิตต่อไปนางย่อตัวลงไปที่พื้นแล้วกล่าวมาราวกับพูดกับตัวเองว่า ทั้งที่ยังไม่ตาย แล้วเพราะอะไรถึงไม่บอกข้า ทำไมต้องหลอกข้า เพราะอะไรถึงต้องแซงไม่รู้จักข้า เจ้าไม่เคยรักข้าเลยใช่ไหม เห็นนางทรมานอย่างนี้ แม้จิตใจของจางลั่วเฉินจะแข็งแกร่งอย่างไร ในตาก็ยังคงมีความชื้นขึ้นมา จินตนาการได้เลยว่าฮวงเยียนเฉินไม่ได้เพิ่งจะมาทรมานอย่างนี้ในตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้นางเพิ่งจะได้ระบายความรู้สึกทั้งหมดออกมา จางลั่วเฉินประคองฮวงเยียนเฉินให้ลุกขึ้น แล้วกอดนางไว้แน่น มือข้างหนึ่งโอบไปที่เอวบางของนาง อีกข้างก็วางลงไปที่หลังอย่างปลอบใจนาง ผ่านไปนาน อารมณ์ของฮวงเยียนเฉินถึงได้ค่อยๆสงบลง จางลั่วเฉินกล่าว ข้าไม่ได้อยากจะหลอกเจ้า แต่ว่าตอนแรกมีหลายเรื่องที่ต้องระวังทำให้ข้าต้องคิดให้ดีว่าควรจะบอกเจ้าดีไหมฮวงเยียนเฉินเม้มปาก ดวงตาสีน้ำเงินคู่สวยจับจ้องมาที่จางลั่วเฉินแล้วกล่าว
มีเรื่องยากอะไร ข้าคือคู่หมั้นของเจ้า พวกเราเกือบจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ต่อให้มีเรื่องอะไรข้าเข้าใจเจ้าได้ แค่เจ้าบอกข้ามาว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าก็สามารถที่จะทิ้งทุกอย่างในตอนนี้แล้ว ไปปิดบังชื่อเสียงอยู่กับเจ้าได้ ต่อให้ต้องเดินทางเร่ร่อนไปทั้งแผ่นดินก็ตาม แต่ว่าเจ้ากลับไม่บอก
จางลั่วเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วปิดตาลง ดวงตาของฮวงเยียนเฉินกลับมีอารมณ์เจ็บปวดทรมานปรากฏขึ้น นางต่อสู้กับตัวเองอยู่นาน แต่สุดท้ายก็ถามออกไปว่า
พ่อซิงหลิงใช่ไหม นางคือเซียนหญิงน้อยของสำนักมารคนนั้นสินะ นางรู้นานแล้วว่าเจ้ายังไม่ตาย และรู้ด้วยว่าเจ้าคือหลินเย่ ดังนั้นบนเขาหนังสือเจ้าจึงยอมให้ตัวเองบาดเจ็บ เพื่อจะได้ไม่ต้องทำร้ายนาง และเพื่อเจ้านางเองก็ยอมลงมือทำร้ายนักกระบี่ฆ่าวิญญาณคนนั้นของสำนักมาร ความสัมพันธ์ของพวกเจ้าจะต้องลึกซึ้งมากแน่ อย่างน้อยก็ลึกซึ้งกว่าข้า
ตอนที่กล่าวเรื่องเหล่านี้ออกมาฮวงเหยียนเฉินกำหมัดแน่น ดวงตาก็มีท่าทีราวกับเหม่อลอย ทั้งๆที่การได้เจอกับคู่หมั้นของตัวเองอีกครั้งเป็นเรื่องที่น่ายินดีแท้ๆ แต่ไม่รู้ทำไมนางกลับรู้สึกขมขื่น รู้สึกราวกับตนถูกทิ้งแล้วอย่างนั้น ไม่พูดไม่ได้ว่าผู้หญิงเป็นพวกที่อ่อนไหวจริงๆ จางลั่วเฉินกำลังคิดจะอธิบายฮวงเหยียนเฉินกลับกล่าวว่า
ข่าวของเจ้าส่งกลับมาที่เมืองเซียนเขตตะวันออก จากนั้นซิงหลิงก็หายตัวไป และไม่กลับมาที่สำนักเซียนอีกเลย เจ้าบอกเรื่องนี้กับนางทันทีเลยใช่ไหม
จางลั่วเฉินไม่รู้ว่าเขาควรจะร้องไห้ดีหรือหัวเราะดีแล้ว เจ้าคงไม่คิดว่าที่ข้าไม่บอกความจริงกับเจ้า ก็เพราะอยากจะอยู่ด้วยกันกับศิษย์พี่หญิงตวนมู่หรอกนะ หากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เกรงว่าตอนนี้ข้าคงไม่มีอยู่ที่พรรคเหลียงอี้ แต่ว่าไปเข้ากับสำนักมารแล้ว และกลายเป็นเขยของตระกูลตวนมู่แล้ว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ